เหมือนอย.ไทยเนี่ยจะทำปรับนะคะปริมาณวิตามินซีนะคะ ascorbic acid เนี่ยที่เราสามารถทานได้เนี่ยอยู่ที่ 1,000 มิลลิกรัมต่อวันแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่เราจะสามารถนะคะมีผลิตภัณฑ์วิตามินซีที่ดีมากขึ้นนะคะ ไหนๆก็อ่านเรื่องวิตามินซีแล้วนะคะ วันนี้ขอมาอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับข้อมูลของวิตามินซีกันนิดหนึ่งนะคะ ข้อมูลแรกนะคะที่จะอัปเดตเทรนด์เลยก็คือในคนนี้ค่ะนะคะออมอ่านชื่อไม่ออกนะคะ ในคนนี้เนี่ยนะเขาบอกว่าทีมเขาเนี่ยนะคะได้ทำการศึกษาวิตามินซีเนี่ยนะคะตั้งแต่ปี 1990 แล้วนะคะ และนะคะเขาก็ดันมาค้นพบว่านะคะ วิตามินซีเนี่ยสามารถฆ่ามะเร็งที่ชื่อว่าเมลาโนมาได้ มะเร็งอันนั้นคืออะไรนะคะ เป็นมะเร็งของตัวผิวหนังนั่นเองนะคะ เป็นเม็ดสีผิวของเรานะคะ แต่ก่อนเนี่ยเราเคยเข้าใจป่ะสมมติทำไมทุกคนต้องทานวิตามินซีด้วย เราทานเพื่ออะไรคะ เพื่อความงาม ใครมาทานเพื่อสุขภาพฉันเถียงขาดใจเลย คนที่ทานวิตามินซีส่วนใหญ่ทานเพื่อความงาม 100% เกือบจะ 100% ไม่มีใครทานแบบเพื่อความงาม อะไรเพื่อสุขภาพแบบไม่มีหรอกนะคะ ทานวิตามินซีเนี่ย เราก็คิดว่าแบบแล้วอย่างที่สองคืออะไร คือคนที่อยากจะทานคืออยากทานเพราะ ผิวขาวมาโน่อีกแล้ว <laughs> วิตามินซีไม่ได้ทำให้ผิวขาวขึ้นโอเคไหมนะคะ แต่ว่าทำให้ ผิวมันไม่ได้ขาวจากภาคใต้ไปภาคเหนือหรือภาคเหนือไปภาคใต้อะไรเงี้ย แต่ว่าผิวมันจะขาว กลับไปสู่ผิวเดิมของเรา ผิวมันอาจจะเป็นผิวโทนน้ำผึ้งก็ได้นะ แต่ว่าผิวเราใสขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยได้นะคะ ทีนี้นะคะ วกกลับมาที่เรื่องนี้ก่อนนะคะ ในคนนี้นะคะ เขาบอกว่าเฮ้ยมันมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะที่พูดว่า วิตามินซีเนี่ยช่วยนะคะฆ่าเซลล์มะเร็งนะคะเมลาโนมานะคะ และนะคะช่วยปกป้องผิวเราให้แข็งแรงขึ้น เอาทำไมแกเพิ่งมาพูดป่านนี้นะนี่มันปี 2024 ทำไมไม่พูดตั้งแต่สมัยโน้นนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งมีงานวิจัยและสามารถพิสูจน์ได้จริงว่าเฮ้ยทานวิตามินซีแล้วนะคะทำให้นะคะผิวเนี่ยต่อต้านอนุมูลอิสระได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะจากแสงแดดทำให้ผิวแข็งแรงทำให้ผิวแข็งแรงนะคะทุกคนนะคะ ประการที่2ที่อยากจะบอกกันนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีอาหารเสริมวิตามินซีมากมายขายเกลื่อนกันนะคะ 40% นะคะ คนยังขาดวิตามินซีอยู่เลยทั้งที่มีขายเกินขนาดนี้นะคะ แนะนำนะคะให้ทานวิตามินซีให้ถึงต่อวันนะคะ วิตามินซีไม่ได้ดีแค่นะคะ ผิวสวยผิวใสผิวขาวอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าวิตามินซีเนี่ยช่วยนะคะ เพิ่มระบบภูมิคุ้มกันด้วย จนมาเป็นงานวิจัยนะคะ ในช่วงที่นะคะมีการ โรคระบาดโควิดกันขึ้นมาเนี่ยนะคะในประเทศจีนเนี่ยตอนนั้นนะที่เอามาอ่านนะคะ ก็คือมีงานวิจัยที่เขาเนี่ยใช้วิตามินซีนะคะ ปริมาณหนึ่งฉีดเข้าไปในผิวฉีดปริมาณหนึ่งฉีดเข้าไปนะคะ เพื่อช่วยรักษานะคะโควิดนะคะ แล้วรู้สึกว่าวิตามินซีได้ผล เลยเชื่อไหมว่านะเราทานวิตามินซีมาเราก็ไม่ค่อยเป็นหวัดนะคะแข็งแรงขึ้นไม่ค่อยแบบป่วยง่ายอะไรขนาดนั้นนะและอย่างสุดท้ายที่จะอัปเดตเทรนด์ของวิตามินซีนะคะคือนะคะพยายามหาข้อมูลมาว่าเอ้าแล้วถ้าอเมริกาเนี่ยเขาจะแนะนำให้ทานวิตามินซีอยู่ที่เท่าไหร่นะนะคะเราพยายามแบบไปดูนะคะที่ ตัว ของข้อมูลของอเมริกาเราก็ไปดูของข้อมูลของอเมริกาต่างๆว่าแบบเอ้ยเขาจะอัปเดตเทรนด์เป็น 1,000 มิลลิกรัมเปล่านะอันเนี้ยแต่ยังไม่เห็นยังไม่เจอใครเจอพิมพ์มาบอกนะจ๊ะ 19 ขึ้นไปอะค่ะนะคะขั้นต่ำของวิตามินซีที่ควรจะทานก็คือ 75 มิลลิกรัมต่อวันเท่านั้นเองนะคะทุกคนนะคะแต่นะคะทำไมถึงสามารถทานวิตามินซีได้ถึง 1,000 มิลลิกรัมจริงๆแล้วนะคะมันเป็นเรื่องของงานวิจัยนี่แหละว่าเราทานแค่ 2,000 มิลลิกรัมต่อวันถือว่าโอเคยังไม่เป็นพิษกับร่างกายแต่เมื่อไรก็ตามที่เราทานเกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันแล้วมันเป็นความที่วิตามินซีมีความบริสุทธิ์มากขึ้นเนี่ยนะคะมันก็จะแบบทำให้เกิดนะคะ side effect หรือว่าผลข้างเคียงอย่างเช่นนะคะทำให้เกิดนิ่วในไตได้ทำให้มีปัญหาด้านอื่นๆตามมาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่ามันก็ยังปลอดภัยอยู่ที่ 2,000 มิลลิกรัมต่อวันเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเราอยากทานวิตามินซีแต่เราไม่ได้อยากทานเยอะ ก็สามารถนะคะหาซื้อวิตามินซีที่มันมีขนาดเล็กก็ได้ทุกคนนะคะไม่จำเป็นจะต้องแบบเม็ดใหญ่เม็ดหนาๆอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลละกันว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะคะเราเชื่อว่านะคะทุกคนมีวิตามินซียี่ห้อในดวงใจ